สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาอยู่กับเครื่องตัดหญ้าอีกแล้วนะครับผม เครื่องตัดหญ้าเนี่ยถ้าเกิดว่าเครื่องมันสตาร์ทไม่ติดนะครับ มันก็ไม่ได้แปลว่าเครื่องมันเสียนะครับเพื่อนๆนะครับ เครื่องสตาร์ทไม่ติดก็ไม่ได้แปลว่าเครื่องมันเสียนะครับที่บอกว่าอย่างนี้ก็เพราะว่าสาเหตุหลักๆนั้นก็คือว่า บางคนนะครับก็คือ เรายังไม่รู้วิธีการสตาร์ทเครื่องนะครับ เรายังไม่รู้วิธีการสตาร์ทเครื่อง ครับการสตาร์ทเครื่องนี่ สำคัญมากนะครับถ้าเกิดว่าเรารู้เทคนิคหรือว่าวิธีการในการสตาร์ทนะครับ เราเครื่องตัดหญ้าที่ทิ้งไว้เดือน2เดือน3เดือนนะครับเราสามารถสตาร์ทติดได้นะครับไม่ยากเลยนะครับ อันนี้คือกรณีที่เครื่องเราดีอยู่นะครับเครื่องไม่เสียนะครับแต่ถ้าเครื่องเสียเนี่ย ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับแต่ถ้าเครื่องไม่เสียเนี่ยเราสามารถมีวิธีในการสตาร์ท ได้ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ครับวิธีสตาร์ท เครื่องตัดหญ้านะครับถ้าเกิดว่าเราทิ้งไว้นานนะครับหรือว่า กรณีที่เราไม่ค่อยได้ใช้นะครับแล้วเราอยู่ๆแล้วก็มาใช้เลยหรือว่ากรณีที่เราใช้เครื่องตัดหญ้าอยู่แล้ว มันเราเกิดพักกินข้าวหรือว่า พักเติมน้ำมันนะครับแล้วทีนี้มันเกิดสตาร์ทไม่ติดอีกแล้วนะครับ เพื่อนๆเคยเจอปัญหาแบบนี้อยู่ประจำใช่ไหมครับเพราะว่าผมก็เคยเจอประจำนะครับ พอตัดอยู่ดีๆนะครับพักเติมน้ำมันปุ๊บสตาร์ทไม่ติดแล้วนะครับ มันก็จะมีเทคนิควิธีการสตาร์ทอยู่ง่ายๆนะครับให้พวกเรานะครับทำอย่างนี้นะครับ ให้เราดึงฟรีนะครับ เปิดทุกอย่างระบบปกติหมดนะครับให้เราดึงฟรีไปก่อนนะครับ ดึงฟรีไปก่อนแบบนี้สัก 4-5 ครั้งนะครับแล้วก็ค่อยสตาร์ทนะครับ อันนี้ก็จะทำให้เราสตาร์ทง่ายนะครับแต่ถ้าเป็นกรณีที่ เครื่องตัดหญ้าทิ้งไว้นานเป็นเดือน2เดือน3เดือนนะครับ 2-3 เดือนเลยนะครับก็ให้เราดึงฟรีอย่างนี้นะครับ สัก20รอบนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าเราดึงแบบนี้มันหนักนะครับให้เราถอดหัวเทียนออกถอดหัวเทียนออกนะครับ มันจะได้ทำให้เราดึงง่ายนะครับ ถอดหัวเทียนออกแล้วก็ดึง มันจะทำให้เราดึงง่าย ให้เราทำการดึงฟรีอย่างนี้สัก20รอบนะครับดึงฟรีอย่างนี้เลย นะครับ อันนี้คือยังไม่ได้ดึงจริงนะครับดึงฟรีๆให้มันวอร์มเครื่องไปก่อนนะครับ พอผ่านสัก20รอบนะครับเราก็จะมาทำการดึงจริงนะครับ ดึงจริงโดยการดึงแรงๆนะครับตอนแรกๆเราไม่ได้ดึงแรงนะครับแค่เราดึง วอร์มเครื่องไปก่อนนะครับ วิธีนี้มันจะทำให้เราสตาร์ทง่ายมากนะครับเพื่อนๆ นะครับถ้าเพื่อนๆมีปัญหาเรื่องการสตาร์ทยากสตาร์ทไม่ติดนะครับ บางทีมันไม่เครื่องมันไม่ได้เป็นไรเลยนะครับคาบูก็ไม่เสียไม่มีปัญหาอะไรเลยเพียงแต่ว่าเราสตาร์ทไม่เป็นแค่นั้นเองนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือ 2 ทีนะครับ ถ้าเราเกิดว่าเราใส่ 2 ทีเยอะมันก็มีผลทำให้เราสตาร์ทยากเหมือนกันนะครับ 2 ทีนี้ก็ ใส่เยอะใส่น้อยก็ตามปริมาณที่ หญ้ารกหรือไม่รก ถ้าหญ้ารกก็ใส่เยอะ ถ้าหญ้าไม่ค่อยรกก็ใส่น้อยนะครับ อยู่ที่วิจารณญาณของเราด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่า 2 ทีเยอะเกินไป มันจะทำให้เราใส่สตาร์ทยากเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุหนึ่งนะครับ แต่หลักๆ แล้ววิธีการสตาร์ทของผมก็จะใช้วิธีการนี้แหละ นะครับ ก็จะใช้การดึง ฟรีไปก่อนสัก 20 รอบนะครับ แล้วก็สตาร์ทมันจะทำเราสตาร์ทง่ายนะครับ แต่ถ้าอยู่ๆเรามาสตาร์ทแบบนี้เลย ดึงเลยดึงเลยแบบนี้ ถึงแม้เราจะโช้คยังไง มันก็ไม่ติดนะครับ ขนาดเครื่องใหม่ๆ ซื้อมาเดือน 2 เดือนนะครับ เครื่องใหม่เลย บางทีก็สตาร์ทไม่ติดนะครับ เครื่องไม่เสียแต่ว่าเราสตาร์ทไม่เป็นนะครับ ก็ฝากวิธีการนี้ไว้นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ มีปัญหาเรื่องการสตาร์ทเครื่องตัดหญ้านะครับ ก็ลองวิธีนี้ดูนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ